ดูเรื่องราวเกี่ยวกับการช่วยเหลือลูกหนี้กันบ้างอย่างที่พี่บอลพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับกับท่านอธิบดีกรมบังคับคดีนะครับท่านเสกสรรสุขแสงนะครับสวัสดีครับท่านครับ
อืม อืม ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณบอลและคุณบินครับแล้วก็ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านครับ
ครับท่านอธิบดีครับตอนนี้มาตรการในการช่วยเหลือลูกหนี้ซึ่งน่าจะมีเยอะพอสมควรในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะครับโดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่เรามีมาตรการอะไรบ้างครับในการช่วยเหลือครับ
อืม
ครับครับครับตอนต้องต้องขออนุญาต เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ประสบภัยทุกท่านนะครับเพราะว่าเราก็เห็นว่า ทุกท่านได้รับได้รับความเดือดร้อนนะครับ ส่วนมาตรการของกรมบังคับคดีนะครับเห็นว่ากรมบังคับคดีเรามีหน้าที่ด้านการบังคับคดีและคำพิพากษาครับซึ่งในส่วนนี้มีสภาวะที่หากอุทกภัยเนี่ยครับทำให้ลูกหนี้ได้รับความเดือดร้อนครับ เราก็ได้ออกมาตรการที่สำคัญหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่นมาตรการแรกเนี่ย กรมบังคับคดีกำหนดให้ได้ประชุมกับสถาบันการเงินนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือกับทางสถาบันการเงินทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
อืม
รวมทั้งบริษัทเช่าซื้อลิสซิ่งต่างๆครับ
อืม
ให้ชะลอการบังคับคดีหรือชะลอการยึดทรัพย์ของผู้หนี้ตามคำพิพากษาครับ
อืม
อืม
จะแยกเป็นสองกรณีกรณีที่ลูกหนี้ที่ยังไม่ได้ถูก บังคับคดีเนี่ยอันนี้เราก็ชะลอการต้องเรื่องการยึดหรืออายัดทรัพย์ไว้เป็นระยะเวลาหกเดือนครับ
อืม
แล้วกรณีกรณีที่สอง กรณีที่ลูกหนี้ถูกยึดทรัพย์แล้วแล้วก็อยู่ระหว่างประกาศขายทอดตลาดกรณีนี้เราจะให้เจ้าหนี้แถลง
อืม
ของประกาศขายไว้เป็นระยะเวลาเดือนนะครับ
ครับ
ครับครับ
นี่คือมาตรการในการบังคับคดีแพ่งนะครับครับ
ครับ
แล้วก็ประเด็นครับ
เมื่อเมื่อ ครับท่านครับขออภัยครับเมื่อสักครู่ที่ท่านบอกว่ามีสองกรณีตอนนี้ก็คือถ้าใครที่ไม่ถูกบังคับคดีอันนี้จะพักไว้ก่อนหกเดือนถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
ครับแล้วถ้าถูกยึดทรัพย์ไปแล้วอันนี้ยังไงนะครับท่านครับขออภัยครับ
ถูกยึดทรัพย์ไปแล้วเนี่ยทรัพย์ของท่านก็อาจจะยังไม่โดนขายทอดตลาดไปนะครับจนกว่าจะระยะเวลาเลยได้ว่าเดือนเพื่อให้เพื่อให้
อืม
อ๋อ
โอกาสลูกหนี้ในกลุ่มนี้มาเจรจาไกล่เกลี่ยในการตอนในการที่จะไกล่เกลี่ยข้อพิพาทซึ่งเดี๋ยวเราจะมีมากัน เมื่อถ้าเกิดเจรจาไกล่เกลี่ยได้มีเงื่อนไขใหม่ปรับลดหรืองดการชำระหนี้เนี่ยก็อาจจะมีการขยายไป แล้วแต่โปรโมชั่นของสถาบันการเงินที่ที่ที่นำมาให้ความช่วยเหลือของประชาชนครับ
อืม ในส่วนของมหกรรมไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชั้นบังคับคดีเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในช่วงหน้าด้วยว่ารายละเอียดเป็นอย่างไร เพราะเชื่อว่าลูกหนี้เดือดร้อนเยอะมาก
ใช่ฮะ
อืม
ใช่แล้วครับเอาแต่แต่
ใช่ครับใช่ครับ
ครับคือเดี๋ยวเราจะมีข่าวต้นชั่วโมงสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวอาจจะได้กลับมาคุยกับท่านในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแต่ตอนนี้โดย
ครับ
ใช่ครับใช่
สรุปแล้ว ก็มีการชะลอก่อนใช่ไหมครับท่านเรื่องของคนที่ถูกยึดทรัพย์กับคนที่มีแนวโน้มว่าตอนนี้จะถูกยึดไปไม่ไหว
อืม ไปไม่ไหวไปไม่ไหวอืม
ใช่ ใช่ครับสองสองกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นส่วนสองกลุ่มที่ที่เราเห็นว่าค่อนข้างที่จะอ่อนอ่อนเปราะบางที่สุดแล้วก็จะพยายามให้ความช่วยเหลือชะลอให้โอกาสในการที่จะ
อืม
เจรจาการชำระหนี้หรืองดการขายทอดตลาดถ้าบอกไม่ได้นะครับครับเราจะไม่โดนยึดทรัพย์ครับ
ครับ สอง สองกลุ่มนี้มีปริมาณเยอะไหมครับท่านครับ ที่อยู่ในกระบวนการ
ในเขตโดยเฉพาะในช่วงแรกในเขตสำนักงานคดีจังหวัดสงขลาและนครปฐมครับก็ ที่บังคับคดีไปแล้วเนี่ยก็ประมาณ สี่พันกว่ารายครับแล้วก็แต่ที่ที่ยังไม่บังคับคดีเนี่ย
โอ้
น่าจะประมาณยอดสูงอยู่ครับประมาณนี้ก็จะหมื่นกว่ารายครับ
โอ
โอเคครับท่านครับโอ้เดี๋ยวอาจจะต้องพักกันแป๊บเดียวท่านเดี๋ยวช่วงหน้าหลังจาก
้ กลับมาคุยชั่วโมงหน้าครับ
ได้ครับ
ที่ติดตามชมข่าวต้นชั่วโมงแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับท่านครับ
ได้ครับครับยินดีครับยินดีครับ
ครับครับเอาละ